มาไม่ได้บอก
ขนม เขาเรียกขนมอะไรนะ
โอ้ เ
ขูดมะพร้าวโรยหน้านะจ๊ะ เออ มันจืด แป้งเราหมดนะคะ กำลังทำ สวัสดีจ้า มาทำใหม่นะคะ เมื่อคืนมันไม่พอเนาะ นี่ค่ะ
ก็ผมกับเพื่อนๆ คงต้องเลือกใช้บริการคุณนะครับ
โตมนะคะ ทำใหม่เหรอ
เนี่ย ใส่ ไม่พอ ไม่พอ
พัดลมใส่เหรอ สวยมาก มันต้องเปิดพัดลมใส่เหรอ
เนาะ น้อย
โรยมะพร้าวนะคะ ได้ผู้ช่วยนะคะ น้องวัวตันทำขนมไทยนะคะทุกคน ขนมต้มนะคะ ขนมไทยๆ คนทำคือพม่านะคะ <laughs> ขนมต้มไทยคนทำคือพม่านะคะ นี่หน้าตาพม่าเด้อ <laughs> ขนมไทยๆ คนทำก็ คนทำขนม เอาใหม่ เอาใหม่ ผู้ช่วยนะคะ 200 กล่องจ้ะ เรียบร้อยนะคะ
อยู่ที่ประมาณ
จบงานนะคะ สำหรับทำขนมต้มนะคะ
นะครับ